แพ้สารเคมีแพ้ตัวกัดสีผม คือมันทรมาน อาการแพ้มันหนักถึงเข้าโรงพยาบาล บางร้านไม่รู้ก็เอาสารเคมีมาใส่ พอลงหัวเท่านั้นแหละบอกหยุดเลยพี่บอกว่าแพ้ให้ทะเลาะกับร้านทำผมหลายครั้งเป็นคนแพ้ง่าย พอโดนสารเคมีปุ๊บแล้วมันไปหมดเลย ต้องมานั่งมึนหัว 2-3 วันเพราะความเหม็นของสารเคมีที่เราย้อมลงไป ต้องมานั่งหัวลอกหัวเปื่อย เราก็เลยตัดสินใจดูโฆษณา เราก็เห็น My Organic ขึ้นมา เราก็ลองดูว่าลองใช้สักครั้งหนึ่งอ่ะมันคงไม่เสียหาย เพราะว่าเวลาพี่ย้อมผมพี่เป็นคนแพ้ง่ายสุดๆแสบแล้วเวลาย้อมเสร็จหนังหัวจะลอกตัดสินใจซื้อเพราะว่าไม่มีสารเคมี เราคิดว่าเราอยากลองสักตัวหนึ่งที่โอเคกับเรา ของเคสพี่นะประมาณ 3 อาทิตย์ที่พี่ใช้ ผมหงอกจางลงแล้วผมใหม่ขึ้นมาจะเป็นสีดำไม่ใช่สีขาว ก็อยากให้ลองดูนะคะว่า My Organic ที่พี่ใช้อยู่มันโอเคกับตัวพี่ลองตัดสินใจไม่แพงลองสักขวดก็ยังดี